ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมกับเขาง่ายพี่น้องคิดว่าสิแซ่บบ่นี่พี่น้องคิดว่านกอีหยังครับผมให้เบิ่งคักๆเนาะครับเนาะปันสีบ้าบ่าวมีเว้าโพดพี่น้องผมมีฮอดบักกอกเด้อครับเด้อบักกอกหอมแดงพริกโพ่นอ่าต้นหอมแล้วก็นกพิราบย่างพี่น้องผมผู้อื่นเข้าใจผิดที่พ่อใหญ่สนองว่าเป็นอ่าเป็นจังสันจังสี่นะเป็นนกอื่นบักม่วงพี่น้องหาเกินได้บ้ามีหาเกินเฮียมย่อยเสียงคุกเสียงตาล่างไปเอาพี่น้องผมกล้าเว้าเลยบักม่วงหน่วยเดียวนี่บ้ามีเสียงคุกเสียงตาล่างไปเอาเนาะครับเนาะแซ่บแซ่บแน่นอนพี่น้องผมกับทีมงานอีสานบ้านเพียงใสพ่อใหญ่หนองว่านกหยังนี่นี่
ลาบตัว
อืมพี่ลาบเด้อครับเด้ออย่าเข้าใจผิดว่าเป็นนกอื่นพี่น้องผมกุกกะสิเป็นเจ้าดีเนาะกุกสิเป็นพ่อใหญ่หนองมื้อนี้เมื่อนั้นขัวหนูบ้ามีจัดแล้วนางเฮ็ดอ้ามตามหัวอากอากอยู่ว่าได้การเด้นี่ว่าบ้ามีว่าบานเมนูที่สองของเฮากินให้กินให้ท้องเพพี่น้องผมใส่คำว่ากินให้ท้องเพใส่เบิ่งแหน่เออจังสี่นี่แม่นี่พ่อใหญ่น้องต้มเดียดบุกบุกพี่น้องผมต้มหมูเป็นหมูอ่าหมูป่าเป็นเนื้อหมูป่าที่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะที่เฮาได้มาเป็นต้มสามอ่าเนื้อติดมันของมันนี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่นี่ต้มเดียดบุกบุกเลยเป็นสองเมนูเด็ดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วย <laughs> ห่วมหวีอ่าเอาเออผู้ลงคนผ้าเว้าพี่น้องผมเย็นนี้มันติดปากกันเบิดบ้านแล้วเอาคุณพ่อลุยเดี๋ยวทีมงานเฮาก็สิตามมาผู้ใดมาเฮาก็จังเอื้อนเอาครับผมเบิ่งกันจ่อๆแนวแจ้เดี๋ยวใจเย็นๆคิดว่าพี่อ้วนเราสิไปเอานั่นแหละฮือจังไดฮือฮือฮือบ่แม่นบ่คิดว่า
นี่แหละ
นี่
ไปหน้าแล้วบ่
แม่นบ่สิบ่กินนำเฮาน่ะ
ยินเนาะครับงาไปช่วงง่วงออกมาหัวบ่
อ๋อเอาพี่น้องผมเฮาสิฟักใส่กันสุกแท้แม่นบ่นกพิราบอ่านกพิราบแท้ๆนี่ล่ะพี่น้องผมล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเด้อผู้ใดว่านกตูมกะละไว้แล้วแต่สิคิดพี่น้องเลยอ่าปากพี่น้องผมอ่าขึ้นฮอดไอแดงครับผมเด้เนาะเห็นนกแนวนี้ล่ะคือพ่อไอแดงครับผมเลย
เดี๋ยวครับผมทางนี้
ไอแดงครับผมช่องอ่า YouTube เพิ่นสวยแดงมันคือมันต้องก้อยใส่บักม่วงแม่พี่น้องนี่มันยังสุดยอดครับเขาต้องก้อยใส่ตัวนี้มันจังเด็ดประเภทก้อยนกแม่นบ่ยามนี่มันบ่แม่นยามบักม่วงแต่ว่าไอ้สามฤดูมีอยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะอืมอ่ะหมุนลงไปเช็ดเสียนมันลุยพี่น้องผม ส่วนเมนูนี่นี่ คือมันต้องเป็นกับแกล้มพี่น้องผม อันนี้เป็นเมนูกับแกล้มของอ่าบ่าวมีกับทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจัดให้พี่น้องผมจวดจวด หมูปลากวนบักใหญ่ สองเมนูเด็ด จัดให้พี่น้องเต็มเต็มพี่น้องผม เอาพี่น้องผม
อันนี้เนี่ย
ผมมีแนวขาเข้ามันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอาจัดไป กับเบรกใหญ่ๆพี่น้องผม
โอ้ยเบียกใหญ่แล้ว
อืมเบรกใหญ่ๆดึกลงไป
เฮ้ยมึงจะไปกินเบิดเด้อที่เราบอกไปบ้านปุ๋ยอยู่นี่
เบิดพี่น้องผมบ่ยั่งดอก อืมเบิดบ่ซั่น
โอ้ยบ่เรียกเสียเนี่ย
มือจังบ่สั่นพี่น้องผมเดี๋ยวฝักนกบ่ได้ คิวแทนเลยผู้นี้ คิวแทนเลยนะครับกับพี่วันคนเดิมคนเก่าโสดพี่น้องผมโสดสนิท โสดสนิทสิทธิ์หามลงพี่น้องผมมือดีขึ้นดีก็อยากเฮ็ดตัวนั้นเฮามาขัวแมวเถอะเพิ่นว่าเอ้าบ่ามีว่ามันเป็นไปได้จังไดสิกินแมวเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันคือเห็นได้พี่น้อง นี่
มันมาลูกยัง
พี่น้องว่าคือเห็นคักบ่
มันลูกอยู่
เอาบ่เอาเดี๋ยวคือว่าสิขัวมันซั่น
โอ้ยผู้ใดมันสิขัว
ขัวทางเขากินเขาก็กินเขาก็ได้ว่าเฮาเข้ารบการตัดสินใจของทุกคู่ทุกคนทุกคู่ทุกท่านอุ้ยพี่น้องผม โอ้ต้มหมูนี่บ่แซ่บนี่ เงือด เป็นชิ่งหมูเขาเอิ้นว่าหมูดำนั่นแหมหมูป่าบ่เฮ้ยอ้วน นี่พี่น้องผมเดี๋ยวสิซอยสู้พี่สู้น้องกินแซ่บๆ
หมูป่าพี่น้อง
อืมปีนเฮาก็ปีนขึ้นมาดิ เอานึกว่าเหมารวมไปเลย
วันนี้
เอาพี่น้องผมฟัก
ฟังแห้งแน่แค่สิเบิดเหรอ
จวดจวด เอาละเอียดละเอียดเด้อคุณพ่อ
ทางหน้าตัก
เฮ็ดแซ่บๆเลย เฮ็ดแซ่บๆเลยครับผม
เบียกเดียวไม่กี่ขาดว่านคุยกันนะ
บ่แน่แล้วใหญ่ปานนี่ มันตกเบรกสามสิบพุ่นเด้ว่าหั่น โอ้อยากกินแต่ต้มหมูไอ้หมูดำเป็นหมูดำตัวใหญ่คักล่ะพี่น้องผมคัน คันติดมันสันขนาดนี้บ้ามีว่าตัวใหญ่คักแน่นอนล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาพี่น้องผมเหลืออยู่สองคนอ่าที่เหลืออยู่สองคนก็คือโดยมากเพิ่นไปไอ้นี่เนาะพี่ว่าเนาะเพิ่นไปจังหันเฮียนคนตาย ไปจังหันเฮียนคนตายพี่น้องผมมื้อนี้หงายผ้าเขา กับผู้เสียชีวิตนั่นล่ะบัดที่นี่ทีมงานเฮาเลยว่าอ่าไปใส่บาตรแล้วคนมาแล้วเลยเลยกลับมา มาเฮ็ดแนวยาแนวกินสู้พี่สู้น้องกินครับพี่น้องผมอ่าบ้ามีไปได้นกพิราบมาตัวนึงเด้อพี่น้องเด้อไปได้นกพิราบมาตัวนึงแล้วก็ไปอ่าตลาดพนมไพร บ้ามีไปอ่าบ่แม่นพนมไพรแม่ไอ้อ้วนอ่าเบอร์หยังของเขาลอยอาจสามารถ อาสามารถหมูอันนี้สีดังพี่น้องผมเขาเอิ้นว่าหมูขี้หาด บ่ฮู้ อ่ามันมันก็สิว่าว่าแม่นหมูป่าก็บ่แม่นเด้พ่อใหญ่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องผมสวัสดีคุณโทษคุณทุกท่านแล้วมาอยากมากินมาแซ่บหนูนำกันพี่น้องผมสองเมนูเด็ดๆอันนี้เฮาสิต้มจุซื่อๆเลยพี่น้องนี่ ที่เรียกว่าสีย่างแต่ว่าเย็นนี่สิต้มจุเลย นี่เฮาสิต้มจุ แล้วก็ ก้อยได้เด้มันดังเท่เด้ล่ะนั่น เพิ่นว่ามันดังว่าซั่น
เอ้ยมีบาน
สองเมนูเด็ดของเฮา เอาตอนน้อยๆเด้อพี่วันบักม่วงเฮา เฮ็ดเด็ดๆเลย เอาพี่น้องผมนี่ละการเฮ็ดหยังกินพี่น้องผมต่างคนต่างซอยกันพอดีว่าบ้ามีขี้ข้านบ่แม่นนี่พี่น้องบ้ามีเตรียมเชียงตั้งหกโมงเช้าเท่าเย็นนี่เฮาก็แล้วให้เพิ่นได้เฮ็ดได้ใดกันนั่นนะแต่ว่าความม่วนความซื่นมันอยู่หม่องนี่พี่น้องผมพวกผู้ใหญ่ไว้เกินร้อยเนาะครับเนาะอายุเกือบร้อยพากันเฮ็ด อืมกันเว้าเรื่องอายุบ่ได้
ติดเลยติด
หิวหลาย บ่อยากได้บ่เบี้ยยังชีพคนแค่หลายฮะ
ที่เขาแล้วเดือ้น
โอ
ตุลาเนี่ยเขาแล้ว
คนคนละไม้ละมือพี่น้องผมผู้นี้ยำบักม่วงบักม่วงหากินยากอีหลีพี่น้องผมบ้ามีเสียงคุกเสียงตาล่างไปเอาเว้าก็เว้าหน่วยนี่ แล้วก็พี่อ้วมก็ฝากเดี๋ยวซอยกันกินผักเผือกเตรียมมาพร้อมพริกข้าวคั่วมีบ่พริกข้าวคั่วหัวหอมเฮาพี่น้องผม เฮ้ยพี่ผสมกันมาอย่างดีข้าวคั่วหัวหอมบี น้องพรมี น้องพรเฮามีพี่น้องผมอืม น้ำปลา สิ่งที่ขาดบ่ได้สู้รสยั่งอยู่เว้ยได้การ ตำจวดจวดพี่น้องเอ้ย บ้าไม่อยากเห็นภาพแบบนี้พี่น้องผมเฮ็ดเมี่ยงกินกินง่ายน้ำกันแบบ
เกาหลี
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเนาะพี่น้องเนาะ
เกาหลีทางไหนเกาหลี
เกาหลีอยู่เฮียนงานครับผม
รถ
แหลกอะจังใส่
โอ้ตำอีกบ่ครับ
ตำอีกแล้วยานมันบ่แหลก <laughs> เอาเคียงมาใส่ป่ะ ตัวโอ้ย
ครับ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 เอาปานนี่บ่ครับ
บ่ย เอาวันนี้
ลงทุนเป็นกุกจังจ้าอันนี้มานี่พี่อ้วนเพิ่นขอโชว์ทีแรกซั่นเด้ อืม ขอโชว์ทีแรกว่าซั่นพี่น้องผม ปฏิว่าภาพมันมืดเนาะครับเนาะแก่ข้าวลงไปอีกบาด สองคนเกินร้อยนี่มาปวดมาเลียครับแกว่า ได้กินบ่เนาะพี่น้องก้อยนกหวาน
ก็อยู่นั่นก็สูงอ่ะ
ได้กินบ่เนาะพี่น้องผมก้อยนกบ้านี่ มึงบ่ได้มาตุ้ยก้อยนก น้องตุ้ยเฮาฮะไปไส ครับผม พี่น้องผมจวดจวดน้ำกันพี่น้อง
จวดจวด
ครับพี่น้องผม
เอา
ผักนางอ่างหยาลงไปแล้วพี่น้องผมทายบ่ท่านอย่าว่าเด้อสู้รถใส่แล้วแม่นบ่สู้รถ
ใช่เหรอ
เอาบักม่วงลงไป อันนี้ลงไปใส่ให้เบิดรถครับผม อื
กินได้วะเนาะ
ม
ว่ามีกินได้วะเนาะ
บ่แซ่บป่วย เผ็ดเผ็ดร้อนบักพริกเอาลงมา
เอาลงไปเลย
ลงมานี่
ลงรวดแล้วครับ
บ่
เอาอีกวะ
แม่นเอาบักพริกลงแล้วบ่ย
นี่
ลงอีก
เอามาเอามา
ลงดิ มึงทำกับขัวใช่ไหม
ปลา
เจ้าบักกอก
โอ้ยพอเด้อพอเด้อ
เจ้าบักกอกจะไปใส่เด้อ
ก็อยู่ใส่อันนี้โอ้ยตัว
บักกอกบ่ใส่แม่นบ่
ใส่ก้อย
บ่วันจักเหลียววันสิใส่บักกอก
ใส่บักกอกก้อยนกกระบุก
มันใส่
อืม สุดยอด ตำพี่น้องผมบาทที่นี่เป็นช็อตเด็ดที่พลาดบ่ได้พี่น้องผมเบ้ยบ่อยากให้พลาดช็อตนี้พี่น้องเอ้ย เป็นตากินคักบ่พี่น้องได้รับเกียรติจากคุณพี่อ้วนเฮาเนาะครับเนาะ เป็นกุ๊กไห้มือนี่เพิ่นบอกว่าฮะ
นี่ไทยกูคักหามึงหลายมึงนี่ ทั่วโลกดิมึงไทยกูคักเด้อ
เอ้าโสดกับทั่วโลกให้เบิ่งกันตัวครับคนเฮ็ดยังกินแซ่บ
เออเอาตัว เออไทยกูคักได้ไหมล่ะ
เฮ็ดยังกินแซ่บอารมณ์ดีหาที่ไหนได้พี่น้องผม เบิ่งเอา
นี่มืออาชีพเขาเห็น หมูปุ่นเนี่ย
บ่แซ่บกล้วยพี่น้องบ้ามีหอม หอมไปสิบบ้านแปดบ้านห้าเอ้ย
เออ
สร้างเป็นแนวนี้ เพิ่นว่าให้ซิมพี่น้อง บ่เผ็ดจังได๋อั่น ตำแล้วแล้วมาพี่อ้วน
เดี๋ยว
โอ้ยก้อนก้อยพี่น้องเอ้ย
อ้าว
สุดยอดพี่น้องผม
ว่าแซ่บเลย
ฮะ
ว่าแซ่บเลยแต่ว่าขาดยังวะ
ซิมซะก่อนพี่น้อง มาพี่น้องผมมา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 ทางไกลทางไกลด้วยประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันก้อยนกพี่น้องผมใส่บักม่วงยามนี่หากินใส่ได้ หอมพี่น้อง หอมพี่น้องผม
อ่อนไป
บ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มห้วยสิมาว่าน้ำปลาอิหยังมันนัวพอดี
บ่ยังว่าเขาว่าพอดี
อืมพอดีแล้วพี่น้องเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กินจางกินเข้มนะ
เด็ด
เดี๋ยวจบ ก่อนเราเสียบคนมั้ง
ด้วยความสัตย์จริงแซ่บ
เดี๋ยวว่าแต่มั้งการยังว่า
แซ่บ
เออออกความคิดเห็นนำกันต่อย่อมกันจับกัน
เอ้ยเฮาแซ่บแล้วก็ว่าแซ่บแล้วนะ
งอยจ้ากับปากมือกันเนี่ย
ใส่เลยใส่เลยใส่ใส่ก็ใส่เลยครับ
ปากมือกัน
อันนั้นก็ใส่หมูเดี๋ยวอันนี้ก็สิใส่สวยตอนตัวก่อนก้อย อืม เอาไปวันตักบาด เสียบปูแนวเจียวก็เสียบ บ่เสียบป่วย
แซ่บกว่าป่วย
ไปใส่ละทีมงานหลายๆไปใส่เบิดโอ้ยโคตรเสียดายเลยแนวนี้ กินบ่เบิดก็จงกินข้ามหน้าไผมาที่หลังก็กินที่หลัง
จานนั้นมีคนใส่ถ้วย
ใส่ถ้วยก็ได้ตัวครับมันหลายก็ดอก
ใส่บ่ใส่ใส่ถ้วยมันหน่อยใส่จานยังคือหลาย
บ่
ยามได้ถ่ายคลิป
เอาบ่
เออก็มีเอานั่น
เอาแล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่
ใส่จานใหญ่ๆมันยังคือหลาย
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ยังไงเนาะ
อ่ะ
เอาย่องใส่เออมันยังนั่นมันยัง
อ่ะ
จานใหญ่
อ่ะ
อ้าว
ดึงลงไป
ใส่คุณบ่
ใส่เสียน
อันนี้ใส่หมู
มันจะมีผักนี่นี่ใส่หมู พี่จานมันใหญ่
มันฟูเนาะเขาตำแล้วมันฟูเห็นบ่
โอ้สู้แนวเนาะ
อืมอืมอืม เอาไปเลยครับ เทโจกพี่น้องผม
บึ๊บ
จวบ
ใส่ถ้วยมันนี่นั่นยังไงเนาะ
เฮ้ยนกตัวเดียว
หลายแต่
ไว้ใส่
ขัดใส่ม่วงมันเสียบมันเสียบบักม่วงเขาก็ว่า
ใส่ ใส่ถ้วยมันหน่อยดิ
บักม่วงยามนี่มันบ่แม่นยามมันน่ะนะบาดเฮาได้กินนี่มันสุดยอดครับพี่เรียน อ่ะหมูเข้ากับสีสุกพอดีเนาะพี่วันเนาะ
เออสุก
อืมอ่าเอาเอาเอา
กินแดง
เอามาพี่น้องผมพูนตักมาแล้วว่านี่เป็นจังไดพี่น้องเฮาคันบ่สุดยอดเป็นมือที่สุดยอดเป็นที่เด็ดของเฮาอีหลีพี่น้องผม
ขายหลายตัว เรา เขามาลังหนึ่งกินมันหกขวดมันว่า
อืม
บอกเลย
สุดบ่พี่น้อง ก้อนก้อยแล้วก็ต้มหมู มันน่าสิสุกแล้วเนาะครับเนาะคันปานนี่บ่ยัง บาดเฮาก็ซอยจุพี่น้องผมเด็ดเด็ดกับน้ำจิ้ม กับน้ำจิ้มที่สุดยอดพี่น้อง อ่า บ่ฟังดอกทางอ่าปากบิดลาวอ่าว่าพี่น้อง นี่แหละเขาว่าลิดบักซองซาว จัดไป
โอ้สุดยอด
จัดไปอย่าให้เสีย ว่าทิดบัวไม่กินข้าวทิดบัว อ่าพี่น้องผม
เอาหมูยังได้ก็หยาบแต่มันมีแจ้งสอง
เทลงรถกันนี่ละหมูป่าเนาะ
ว่าน้ำน้ำ เที่ยงในน้ำมันหามันแล้วจังได้เที่ยจ้ะ
ว่า เอา หมูป่าได้หมูป่ามากิน พูดนะเป็นจังไดพี่น้อง หรือมันบ่ทันสุกบ่อ่ะคือแดงๆอยู่อ่ะ
ไอ้เข้าไป สุก โอ้นี่ทางนี้เนาะเออในมัน
โว้ยยังเย็นๆอยู่ว่ะ
อย่างนี้เลย
<laughs> ต้มไม้เด้อนี่นั่น
โอ้ยเย็นห่อนใหญ่
เย็นเด้อนี่พี่วัน
เย็นใหญ่อยู่
อ่ะอ่ะคือเป็นแนวนี้วะคือบ่สุกว่ะ
มันหนามันหนาหามึง มันหนาเดียว
อ่าต้มบักดนบ่สุกเอ้ย
ตัวนี้ยังอยู่เลย ไปทางไหน
กินบ่ได้เด้อมันกินบ่ได้แนวนี้
กินกินแตะนอกมัน กินแตะนอกไว้แตะนอกอะไร
นะ
ไว้แตะนอก
ตอนสุกแล้ว
ไป
ตัวไหนมันยังอยู่
ตอนนี้บ้ามีบ่ฮู้ดอกกินโลดแล้ววะ อ้าเอ้ย โอ้ยต้มพะยองต้มไม้เฮากินก้อยนกอ่ากินก้อยนกเอากินก้อยนกเอา
นี่เด้ทางใน นี่เด้นี่นี่ทางในมันยังอยู่
นั่นเห็นบ่แดงจึ้งครึ่งอยู่นั่น
อืมในแต่ว่าด้านนี้มันกินได้อยู่ผู้มักกิน
มันสุกบ่วะนี่
นะ
หนา
โอ้ยก็บ่ฮู้แล้วว่าสิเป็นจังซี่เนาะ พลาดแล้วพี่น้องแต่ว่ากินดิบก็กินพี่น้องผม
นี่มันแดง นี่เนี่ยมันแดงอยู่ดิคนมันบ่แม่น
อย่างนี้ต้มไหมต้มไหม
เนี่ยน้องเวียงใส่มาวันนี้นี่เด้น้องเวียง
อืม
ปลาลงมา
อืมเย็นดีพี่น้องผม ผู้เจ้าเขากินหมูแซ่แกงเย็นๆเอามายำ
ไปว่ามีไปยังยัง
โอ้ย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  เอายังแดงอยู่พี่น้องต้มเป็นชั่วโมงอีหยังวะ
เนี่ยเดี๋ยวผ้าให้ป่ะเนี่ยผ้าให้ป่ะ
ต้มไหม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 กินก้อยนกไปเลย อ่ะ จวดพี่น้องผม จวดแล้ว โอเคปะ โอเคเนาะครับเนาะโอเคแล้วพี่น้องผม
โอเคโอเค
เยี่ยม เว้ยเบิ่งแล้วมันบ่จังสีเดียว
เจ๊ ของฝากวันนี้
ครับพี่น้อง
ของฝาก มาพี่ก็เก็บเก็บไว้ครับไล่เลย
ครับแจ่มสันดีพี่น้องผมดึกมาแต่เฮียนงานแล้ว อืม เปรมหรือไทยแล้วเราว่า
เดี๋ยวไว้ยัง หากิน
ครับได้ยินว่าเดี๋ยวค่อยไปปิดเองอ่ะ บ่าวเกาหลีครับ
ก้อยนกก้อยนก
บ่าวเกาหลีก้อยนกต้มหมูเนาะพี่น้องเนาะ
ครับวันนี้มาอีกแล้วครับ
อ่า
ครับบ้าเกาหลี
อืมอ่า
สไตล์แบบ
อืม
บ่เท่ปานใดล่ะ
เออเออเอาเอา
พ่อน้องพ่อใหญ่อ้วน
อาจารย์บุญปิดเพียงเป็นบ่อยู่ในรถ
เยอะว่าไปเยอะ หรือว่าว่าเอา
เออเดี๋ยวบ่าวมีไปปิดเองเอาลุย
อียังกันเนี่ยเยอะว่าไปเยอะวันไปเยอะ
ครับผม เดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตไปปิดเพลงก่อนพี่น้อง
ตัวตาม
เอา
โอ้เต่ามันตัวดิบอกอยู่
ปิดเลยครับปิดเลย
ครับเพราะว่ามันสิติดลิขสิทธิ์นะนะครับผม
บอกไป บอกอยู่นี่
แม่นครับแม่นได้เลย
บอกอยู่นี่ตัวก็มึงเนาะกับกันนี่ก็ได้เมาอยู่ก็อยู่
เอาห้อม ห้อมบาดหมางเรื่องอายุกันพี่น้องผมห้อมบาดหมางเรื่องอายุกัน
เมาอะไร
ครับผมมาจาก
เมาอะไรสิ
อุดรครับวันนี้มาอ่ามางาน
ทั้งไอ้ทั้งหัวว่ากูง่วงนะมึงอยู่เลยเว้ย
แม่นั่งเข็มเนาะครับเนาะ บ่ต้องห่วงข่อย
ครับ
กูง่วงเงี้ยละเนาะคน
เอ้า
เอาก้อยนกครับผมก้อยนกบ้าวเกาหลี
จัด
อาด
สดเนี่ยมึงสดเนี่ยมึงสดนี่ไหมล่ะตักมาให้หรออ่ะมึง
อืม
จะปล่อยกับความมาแล้ว
เออเออมึงสดไรไปเนี่ย
เอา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 ลุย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 
เฮ้ย
ลองเบิ่ง
เย็นก็เดี๋ยวยังไม่ได้ดีกินดิ
เอ้เบิ่งไปกระโดน
ครับ
มาลุย
เออ
มาลุย
เออ
มาลุยพี่น้อง
โอ้ยสดง่ายแล้วถ้ามันเสียบไม่ได้กินไรครับนี่
อืมอ่ะ
มา
เออเบิ่ง กินเราได้ไหมล่ะ
ลุย
ครับผม
ง่ายถึงพอเอ้ยง่วงง่วงบ่มี
เป็นจังไดครับผม รู้สึกจังได
จำเรื่องเขาว่าบักม่วงมันใส่บักม่วง
แซ่บเลยครับแซ่บ
ง่วงให้ยัง
หมูเฮากะส่วนสุกก็กินได้พี่น้องผมสุกแน่ดิบแน่สร้างมันบ้ามียังกินหมูเย็นอยู่ดอกว่าหั่นรอให้บ้ามีกินนี่ก็ได้
กินน้ำกันนะ
อืม
แล้วเปล่าว่ามีบุญมีมามา
อ่ะพี่น้องผม
เจ้าจะวางสั่นเลยเจ้า
พี่เลย เปล่าว่ามีเรื่องทีมงานดิ
เจ้าพ่อข่อยดิ
ออกไปตัว
ก้อยนกพี่น้องผม
จกเข้าบ้านเนี่ย
บ่กินบ่กิน
พ่อน้องนี่พ่อ
เขาเอิ้น
บ่แซ่บป่วย
น้องนี่
ก็ว่าโยพ่อน้องก็สร้างตัวเอิ้นเฮา
กินจังซี่บ่แซ่บป่วยพี่น้องผมมา
อ้ายยังไงว่าเอิ้นพ่อน้องยังไงเฮารุ่นเดียวกันดิ
ลุยพี่น้อง
นั่งกระสร้างข่อยเอิ้นพ่อนับถือ
ยังก็สร้าง เออนับถือ
เคารพ
เออ
มันผู้ใดที่บอกว่าเนี่ยสร้าง
เนี่ย
ข่อยพ่ออ้วน
เอา
พ่อน้อง
เอาไป
พ่อนาย
เออไปไปได้
มึงข่อยบ่มีหยังไงดิ
ตายดิมันได้ เจ๊งเจ๊งมันเตี้ยดิ
เอ็งเสียงมันมันพื้นหมดแล้วมันแต่แล้ว
มันเบื่อ มันเตี้ยโอ้มันเตี้ยมันไกลก้นเบื่อดิ
โอ้ยพอเด้อพอเด้ออ้ายเด้อจะมาว่าซั่นเด้อ
เนี่ยมึงเป็นไอ้อีกแล้วมัน
ฟัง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 คำบอกคำจา
ฟังฟัง ฟังอยู่ฟังอยู่เออฟังอยู่
น้องนู
ฟังสร้างนี่เป็นสุดง่ายบ่โอ้ยผู้ใดหูสุดโทษเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดยังไงเฮ็ดเดียวคิดว่าเฮ็ดเดียวกูเอิ้นเอาเฮ็ดมานำ
เป็นจะบ่ได้กินง่ายหมูป่าย่างดี
เลี้ยงก็ไป
อืม
โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้ผ้าออกมา
เฮาน่าสิพาเจ้าที่แรกเนาะผมบอก
อันน้องนุ่งที่เอิ้นพ่อได้พ่ออีนี่
เรื่องได้ตัวได้ไปว่าอีกก็เข้าใจเลยมันมีอ่ะบอกอี
เว้ายำคว่ำ
เออยังความห่างกัน
โอ้ยพี่น้องผมเบิ่งเอาเป็นแต่กินบ่เป็นแต่กินเบิ่งเอาครับผม บ่าวเกาหลีต้องห่อผักเนาะครับเนาะสไตล์เกาหลีก้อยนก ก้อยนกแก้วมีจัดไปครับ จัดไป
ครับวันนี้
ครับผม อ่าเดี๋ยวบ้ามีตั้งกล้องให้เอาดีๆเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยตอนนี้ละเออพี่เอาน้องมากิน
โอเคครับ
ครับผมเม่ไปยังไงเมื่อไม่อ้อนดีพี่น้องผมพูดนะพี่น้องทีมงานเฮา
สวัสดีครับ วันนี้ ฟังครับอ่าแล้วจากการจากงานแล้วก็ ส่งไปสวรรค์แล้วครับเนาะ
ครับผม
เอาบ้านนี้ ก็สิกินจังซี่ล่ะบัด
เอา เอามึงมาได้ใส่มาได้กรุงเทพมาบ่
ครับผม
อ่าอยู่อุดร
มึงก็ปิดปาก
มาพี่น้องผมกินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้อง
โควิด
<coughs> ขออนุญาตบัดความครับ ไอ้กับข้าวญี่ปุ่นมัน บ่ได้กินแหมก็เลยว่าสิมากินแบบนี้
ถึงอีกแล้ว
แข็งอีกแล้ว
คือจุดอ่า เขาเอิ้นว่าจุดขายของบ่าวเกาหลีเลยครับเป็นแบรนด์ประจำตัวเพิ่นครับคันว่าเป็นจังซี่บ่แม่นบ่าวเกาหลี เอฟ ซี ท่วงมาหลายแล้วบ่าวเกาหลีของแท้ต้องแนวนี้
มึงมาผู้เดียวมาแต่บ่ล่ะ
ครับ นี่ครับพี่อ้วนของเฮาแล้วก็
มึงนี่
พี่บัวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บมาม่วนนำกันพี่น้องผม
มึงมาผู้เดียวบ่ เอาหมู่ไปตัวมาผู้เดียวบ่แม่นดอกบ่เสียแม่นขับรถมาผู้
ลุย
มา
เดียว
มื้อนี้ว่า
ขับรถมาผู้เดียวเนี่ยกู
มันต้อง
ยอมรับมึง
เขาจะว่าก้อยว่าซั่นบ่มีว่าก้อยนี่
โอ้ยก้อยแซ่บม่วงเลยเนาะ
โอ้ยก้อยใส่บักม่วงแล้วครับ
สุดยอด
หากินบ่ได้อีกแล้วพี่อ้วนว่า
หากินบ่ได้เด้
เอ้าถามแน่บักม่วงมันมาแต่
โอ้ยม่วงสามฤดูเนาะ
สามฤดูของแท้เลย
บ่มีขี่รถรอบบ้านสามหอบอะไรยังได
จังได้พี่น้องผม
ยังได
มา
ลงมายังไดน่ะ
มื้อนี้ ลุย
กินตัวลุยตัว
กับ
บ่กินก็เสียใจแล้วแหละ
ว่าเหลือใจตายอ่ะคนนี้น้องคุณมา
เออตายเลย สามคนบ่โทกันเลยอยู่นี่มื้อเช้า
ของเขาเต็มอยู่ ไม่มือไม่ต้องเขา
เออ
เอา อันนี้พักยัง
โดด
โทเลยเขากระโดดน้ำตัว
ไอ้ กระโดดน้ำจัดไปเฮา
ทั้งไงทั้งพ่อง่ายเลย
เออม่วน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 
งอมา เขาจะอ้วนดีใช่ปะ
อ่า
เอาขึ้นมา
เอาขออย่าไปคำเลยครับเด้อ
ครับ
เดี๋ยวบอกแรกบอกไปใส่
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวนั่นใจที่ที่หาเป็ดพากันกับบ้าเกาหลีกับพวกนี้หนองว่า
โอ้ ย
อยู่กวนอยู่
ตายเลย เดี๋ยวเลยว่าเดี๋ยวไปบ้านปุ๋ยแล้ว
บ่ต้องไปหมดนี่คันกินแซ่บอยู่ดีปานนี้ยังสิไปอยู่อย่าง
นี่ครับ
มื้ออื่นยังไป
เนี่ยครับอีสานบ้านข่อยเองมันสิเป็นแบบว่าประมาณนี้ครับ ผู้ใดอยากกลับบ้าน
พักเมียที่บัวไปมาไง
ฮะ
พักเมียพี่น้อง
เอาบ้าเกาหลี
เก็บมัน มึงเก็บไปเลย
บ้าเกาหลีก็อยากอยากมาอยู่บ้านเด้ออยากมาอยู่กับ
อืม พูดคุยกับพี่กับน้องได้เลยครับเดี๋ยวพี่อ้วนพี่น้อง
มาอยู่มาอยู่ตัวผู้ใดห้ามมึงอยู่
พักเกาหลีที่บัว
มาอยู่ตัว
ว่านัวหัวมัน
ห้ามมึง
ไก่มันอยู่ยาทองเก่าละ
เออมาอยู่ยาย
กินให้แน่ตอนนี้เพราะยังเจ้าพี่เดี๋ยวอ้วนเอาจ้อย
ยายยังอยู่เด้ยาย
นั่นละแล้ว
ดึงมันลงไป บ้าเกาหลีหัวอันนี้ให้แน่นี่
เนี่ยตรงกลางนี่แล้ว มามา
มาลุยที่บัวขึ้นมา
มามา ลุงโคตรดีเลย อ้าย
เอาไปนี่น้องมาบ้าน
เออ
มา
มาเลยโว้ยเอาเอากินแล้ว
ลุย
เนาะ ครับคุณนี่ ไปบ้านปุ๋ยบ่ได้ครับคุณ
บ่ได้ดอกกันแนวนี่
ขับรถบ่ได้ ขับรถบ่ได้ครับ
อืม
ตายตกคลอง
เอาที่บวกกันที่ว่าบ่ผมบ่หาผมหาตอนดีๆให้ที่บวกก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ยเอาเอาให้แน่กินให้แน่
ได้ก็
นี่ขับรถบ่ได้ ตาย
ก้อยนกมาเสียบเอาเดี๋ยวอีกว่า
เมา เมื่อตัวมาเมาเลยเมื่อท้ายแล้วขับรถ
แซ่บๆอีหลี
ฮะ บ่ไปใส่ปุ๋ย
อืมใช่
เขาดูให้เขาไป พวกเขามักเขามักเราพวกเขาก็กินไปแม่นบ่ที่บอก
ไปยโสเนี่ย
อุ้ยเหล่าแม่ เหล่าอุ้ยเหล่า ข่อยเรียนให้
เรา เรา เงี้ยงานบ่มี
บ่ไปหยังเออ
คือวาง
บ่หยังเด้อพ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 อ
นี่ต้องดวงแล้วไปใส่บาตรเนี่ยหมอไอ้จกเขาใส่บาตรเนี่ยพ่อไปก็มีสัตว์เนาะ
อืม
มีสัตว์แล้วก็ส่วนมา
มันมีมีอยู่เพราะว่าบ่มีผู้เขาไปเอา
เนื้อเนื้อมา
มันอยู่ที่เฮียนเด้
ก้อยมา
มันอยู่หมอเขาว่า
ก้อยแซ่บแซ่บแซ่บไหมนี่ก้อย
คนงานนี่เขาห้ามเราอยู่แล้วนะแล้วแต่เขาสิร้อยกินบ่ได้กิน
ว่ายัง
ก้อยเนื้อ
โอ้ยเนี่ย
ถ้าข่อยกินสามคำ
แล้วเขาสิร้อย
เรามีตามที่หลัง
แซ่บไหม อ่า
อ๋อ บ่มาถึงข่าวเขา
อืมบ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยังหรอกอ๋อถ้าเด้อบ่ได้เว้าเด้อบ่ได้วิจารณ์เด้อ
บ่มีผู้เขาไปเอา
อืมบ่เว้าเรื่องอื่นบ่เว้าเรื่องอื่น
บ่เด้อ อืม
บ่มีผู้เขาไป
พวกเฮาอยู่จั่งซี้ล่ะดีกว่า
ไปในหัน ในหัน
ถูกต้อง
อยู่กับพ่อน้อง อยู่กับพ่ออ้วนอยู่กับบ่าวมีอยู่กับบักซอน อู้เอ้ยเจ็ดอยู่บ่นี่เอิ้นพ่ออยู่นี่อุ้ย
โอ้ยเกลียดดิโอ้ยเจ้าเนาะ
เจ้าไปถามพ่อน้องเด้อ
เนี่ยมันจะห้อง
พ่อล่ำ
เกลียดได้ไหมเนาะเป็นว่า
ไป
พ่อเด้ครับ
เดี๋ยวมาคอยผู้หนึงแหละเขาไปในหัน
เออกินน้ำกันนะผู้ล่างก็กินน้ำกันงานนี้นะกินน้ำกันเมาน้ำกัน
บ่คำว่าน้องลุงเว้า
บ่เครียดมันมีหามึง
อย่าเครียดเด้อเจ้าอย่าเครียดเด้อ
มันเครียดได้เลย
รอดเจ้าเรียนตื้อ
เฮาเห็นได้มีดแล้วมีดมันก็บ่มานำตัวเอาบ่ว่าเอามันมาเนาะเอามันไปทิ่มไว้หั่น
เออเดี๋ยวผมจัดบริหารให้หรอก
มันตัดได้หรอวะ
กิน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 
มันตัดได้หรอวะคือเอามันไปปล่อยทิ่มไว้
อืม
วันเอาลิงไปปล่อยวัดป่าดีว่า
งั้นก็สร้าง
ต้องสั้นนี่ต้องสั้นนี่
เออ
งั้นก็สร้างเดี๋ยวผมจัดการเอง
อืม
มึงเว้ากันอยู่ดีมึง
นักเรียนก็มานำกันบ่
หืม
มึงเว้ากันไปเลย ตอนนี้ตัดผมมันบ่ต้องมันเป็นเงินติดก่อนมันมันสั้น
เอาลงไป มา
มันก็เข้าใจอยู่มันก็ยอมรับมันอยู่
เอา เอาให้กินเนี่ย
มัน
ไปอยากให้มุ้เจ้ากินตะตอนยังสี่จ้ะ
ก็ ภาพมันเนาะเฮาก็เลียตนมันความหมายสภาพเฮาก็บ่เลื่อนกันกับมันดอก
เพิ่มพลังงาน
แต่ว่าเฮาบ่คิดกับมัน
เอาเมียไหมวะ
เอาแล้วเนาะเฮาเนาะ
เฮ้ยเอา หาอีกบวกเนี่ย
มันเดียวเฮา เนี่ยเฮาหลายเฮาทิ่มแล้วแล้วก็ เดี๋ยวไหม
อาจารย์บุญเจ้าหยอก
เดี๋ยวมีแต่มันตัดบ่ได้ผม
เจ้าเขาว่า
ปลาอาจารย์
เอาแล้วเนาะเฮา เอาเมื่อเช้าเฮาก็บ่อึดดี อีหลีนี่ อันเดียวเฮา
มันบ่มีไม้มิน
สู้เขาได้บ่
ฮะ
พักเมีย
ไม่รู้จัก
บ่มีไม้มินเอา
อ้าวเสือดิอ่ะเสืออยู่นี่
จ้องเอาเสือ
ยัง
บ่ได้อยู่
พักเมีย
นี่จะไป
ส่วนหนูเฮานี่ล่ะ
ตั้ง ลังไม้ทุกข์ยากนี่เฮาความหมาย
อันนี้ก็แล้วแต่เด้อ
อืม แต่ว่ามันก็เอามันก็เอาได้อยู่ดอก
นี่นะมันจับ
ผู้สาวก็บ่อึดดอกเที่ยว
เขาบ่
ถามว่าคุณบ่ไปเสียโอ้มาอีกคือเสียมาติดโทรศัพท์ไว้
มาบ้านนี้เปิดอกคุยกัน
บ่เพิ่นเอาเด้อ
อ่า
เฮาเฮายังบ่ทันอยากเอา
พ่อน้องผมก็ตุนเราเจ้า
นี่นี่ก็เรียกตนมันอยู่
เออบ่บ่บ่เลยตัวเบิ่ง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามตามเหมือนเดิมคือก็เป็นผมจากหัวใจยิ้มงานอีสานมากเลยพี่น้องผมพิจารณา
สุดยอดสภาพมันนี่ ซ้ำกันว่านี่ นี่สภาพมัน
ไปยังสิ
ได้คำบอกคำจากเกียร์ซาซาหรือบ่สุภาพไปบ้ามีขอโทษเข้าไปพี่น้องเด้อ
อืมมันก็สร้างหมู่พวกกันล่ะว่า
พอกันจิ้มนะครับจิ้มเยอะจะมีขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือว่า สภาพเฮามันคือว่ามันเต็มร้อยเลยสภาพเฮา
อ้ายอ้าย
แต่เรียกตนหมู่พวก
ห้อมสีรัวพี่น้องห้อมสีรัวต้องไปก่อนเฮา
เรียกตนเม็ดอยู่
อ้ายเราต้องรู้ตัว